ประชาชนทุกคนก็รู้ว่าทำไมประเทศเราถึงปราบยาเสพติดไม่ได้เพราะว่าส่วยไง
อืม ต้องใช้แผนซ้อนแผน ส่วย ส่วยยังมีอยู่ครับ
กับการบังคับใช้กฎหมายที่หย่อนยาน พอมีส่วยแล้วกฎหมายมันก็จะหย่อนยานไงพี่ใช่ไหม
อ่า ครับ ครับ เพราะเงินครับ ถ้าคุณไม่สงสารประเทศชาติ ไม่สงสารเด็กและเยาวชน ประชาชนตาดำๆเนี่ยที่ให้นายทุนหรือผู้ผลิตยาเสพติด หรือนำเข้ามาจากต่างประเทศ มาครอบงำ อย่าคิดแต่จะเอาแต่ส่วนได้อย่างเดียวเพื่อจะไปดูแลการซื้อเสียงการขายเสียงเพื่อให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป ตกทอดเป็นมรดกทางครอบครัวผมว่าอย่าทำเลยครับ
อืม
ผมหวังว่าไทยภักดีต้องทำได้และก็ปราบไปถึงที่สุด ผมเชื่อทำได้
ต้องช่วยกันพี่ตู่นะ
ยังไงผมช่วย
เราแต่ละคนก็ถนัดแต่ละด้าน
อายุผมเยอะผมไม่กลัวตาย
เหมือน เหมือนพี่ตู่เนี่ยประสบการณ์เยอะ เพราะว่าอยู่วงการเรือนจำมาตั้งสามสิบปีสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีสามสิบสามสิบห้ามั้ง
แล้ว เห็นกันอยู่ตามสถิติ นักโทษคดี
ยังสูงเหมือนเดิม
ยาเสพติดสูงมาก พี่ตู่ก็ต้อง
สูงครับ
รู้จักพวกค้ายาเสพติดในเรือนจำแล้วใช่ไหมเพราะเป็น
ครับ เยอะ
ดูแลเขาอ่ะ
ครับ เยอะเยอะเยอะ
ใช่ไหมต้อง มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลควบคุมเขาในเรือนจำอะ
ข้อมูลเราเยอะ ครับ